สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเสงี่ยมพร ใยเพ็ง ผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแปน ขอนำเสนอผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่วันที่ 10 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 เป็นต้นมา โดยจะแบ่งกรอบการบริหารออกเป็น 4 ด้าน และจะขอนำเสนอเป็นด้านๆดังต่อไปนี้ค่ะ ด้านวิชาการได้สนับสนุนสานต่อ และต่อยอดงานวิชาการของนักเรียนในชั้นต่างๆ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีโครงการส่งเสริมรักการอ่าน เน้นให้นักเรียนได้ฝึกอ่านที่บ้านทุกวัน และส่งผลงานให้คุณครูประจำชั้นทางกลุ่มไลน์ คุณครูคอมเมนต์และประเมินผ่านไลน์แล้วมาทบทวนที่โรงเรียนอีกครั้งกับเพื่อนๆ ดิฉันในนามผู้บริหารและคุณครูผู้สอนอนุบาล มีนโยบายที่จะฝึกฝนการอ่านของนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกวัน หลังจากนักเรียนอนุบาลกลับบ้านแล้ว นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ครูนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ งานกีฬาในระดับกลุ่มเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่น ๆ ที่จัดขึ้น ผลงานที่ภาคภูมิใจที่ได้รับในระดับเขตพื้นที่การศึกษามีดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันเปตอง ชายรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี ได้รับรางวัลเหรียญทองจากกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ โครงงานกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ได้รับรางวัลเหรียญทองจากกิจกรรมคอมพิวเตอร์ Presentation ได้นำแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ประกอบในหลักสูตรสถานศึกษา ฝึกฝนความมีเหตุผล ความพอประมาณ และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี อันจะนำไปสู่คุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่ดี ดังคำขวัญ การเรียนรู้คู่คุณธรรมค่ะ ด้านที่ 2 ด้านบุคลากร ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เข้ารับความรู้และอบรมในหน่วยงานต้นสังกัดที่จัดขึ้น และการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ จากช่องทางออนไลน์ นอกจากนี้ยังให้ขวัญและกำลังใจ กรณีเจ็บป่วย และโอกาสอื่นๆ ตามเห็นสมควร โดยใช้หลักธรรมาภิบาล และพรหมวิหารสี่มาประกอบในการบริหารอีกด้วย ด้านที่ 3 ค่ะ ด้านการเงินและงบประมาณ งบประมาณส่วนใหญ่ได้รับมาจากทางราชการ แต่ไม่เพียงพอในการบริหาร จึงได้จัดทำและมีการระดมทุนจากผู้ปกครองและผู้มีจิตศรัทธา จัดทำเป็นผ้าป่าข้าวเปลือก พร้อมเงิน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการพัฒนาโรงเรียนต่อไปค่ะ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารทั่วไป ได้จัดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ให้ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน โดยการทำสวนหย่อมหน้าอาคารเรียน ทำสนามเด็กเล่น โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด